ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหน่อยก็จะมาสอนต่อนะคะ ในเนื้อหาวิชาฟิสิกส์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูหน่อยก็จะพานักเรียนตะลุยโจทย์นะคะ เกี่ยวกับการกระจัดความเร็วและความเร่งของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายค่ะอ่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเนื้อหาการกระจัดความเร็วและความเร่งไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็นักเรียนพอจะทราบเกี่ยวกับสมการบ้างแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหน่อยก็จะพานักเรียนตะลุยโจทย์กันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนครูขอสรุปสมการก่อนนะคะ ที่เราเรียนมาเราได้อะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของสมการนะคะ การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ อ่ะอันแรกเลยนะคะก็คือการกระจัดนั่นเองนะคะ การกระจัดหาได้จากนะคะ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t นะคะ บวกเฟสนะคะสองนะคะ ความเร็ว ความเร็วก็คือ v เท่ากับ a โอเมก้า cos โอเมก้า t บวกเฟสนะคะ แล้วก็ความเร่งค่ะ ความเร่งนะคะ ก็คือ a เท่ากับนะคะ ลบ a โอเมก้ากำลังสอง sin นะคะ ในวงเล็บโอเมก้า t บวกเฟสนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวแปรแต่ละตัวแปรนักเรียนก็คงจะพอทราบกันบ้างอยู่แล้วนะคะอ่ะ ตัวแปรแรกนะคะ a ก็คืออะไรคะ ในส่วนของ a นะคะ a ก็คือ amplitude นะคะ นักเรียน amplitude นะคะ amplitude amplitude มีหน่วยเป็นอะไรคะ amplitude ก็คือมีหน่วยเป็นเมตรใช่ไหมคะ แล้วก็โอเมก้านะคะ โอเมก้าก็คืออะไรคะ ความถี่เชิงมุมนะคะ ความถี่เชิงมุม แล้วก็ t นะคะ t ก็คือเวลานะคะ บวกด้วยเฟสนะคะ เฟสก็คือตัวนี้ค่ะนักเรียน อันนี้ก็คือเฟส กรณีที่โอเมก้าบวกด้วยเฟสนะคะ โอเมก้า t บวกเฟสตัวนี้เราเรียกว่ามุมค่ะนักเรียน เราเรียกว่ามุมเฟสนะคะ หรือมุมของค่าเซตานั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นค่าของมุมเฟสหรือว่ามุมเซตานะคะ อ่ะในส่วนของความเร็วค่ะ ความเร็วก็คือ v นะคะ v ก็คือมีหน่วยเป็นเมตร ต่อวินาทีนะคะ เท่ากับ a amplitude โอเมก้าก็คือความถี่เชิงมุมนะคะ cos นะคะโอเมก้า t บวกเฟสเหมือนเดิมค่ะ ตัวแปรหน้าตาเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ ความเร่ง ความเร่งก็คืออะไรคะ หน่วยของมันเป็นเมตร ต่อวินาทีกำลังสองใช่ไหมคะ เท่ากับนะคะ a โอเมก้ากำลังสองไซน์นะคะ วงเล็บโอเมก้า t บวกเฟสนั่นเองนะคะ อ่ะในส่วนของสมการหลักๆเลยก็คือนักเรียนต้องจำสมการสามสมการนี้ให้แม่นนะคะ ก็คือการกระจัดความเร็วความเร่งค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะ สมการนะคะ อัตราเร็วสูงสุดของการเคลื่อนที่นะคะ หาได้จากนะคะ v max เท่ากับ a omega นะคะ อันนี้ก็คือนักเรียนสามารถหาอัตราเร็วสูงสุดได้จาก v max เท่ากับ a omega นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือความเร่งสูงสุดค่ะ ความเร่งสูงสุดของวัตถุนักเรียนสามารถใช้สมการนี้หาได้ก็คือ a max เท่ากับนะคะ a omega ยกกำลังสองนั่นเองนะคะอ่ะส่วนนะคะ ความเร่งแปรผันตรงกับการกระจัดแต่มีทิศทางตรงข้ามกัน เราจะได้ a เท่ากับลบนะคะโอเมก้ากำลังสอง x นะคะ ตัวนี้ก็นักเรียนก็สามารถหาค่าของ a ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ความความเร็วสัมพันธ์กันกับการกระจัดนะคะ ตามสมการนี้ อันนี้นักเรียนสามารถหาความเร็วได้นะคะ กรณีที่ การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ในตำแหน่งเริ่มต้นและก็ตำแหน่งสุดท้าย และก็มีค่าของแอมพลิจูดเข้ามานะคะ นักเรียนสามารถใช้สมการนี้หาได้เช่นกันนะคะ อ่ะในส่วนของสมการเบื้องต้นนะคะ นักเรียนก็คงจะพอเข้าใจนะคะจำสมการให้แม่นและนำมาใช้ให้ถูกต้องนะคะ อ่ะพร้อมลุยโจทย์หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันกับโจทย์ในโจทย์แรกเลยค่ะนักเรียน อ่ะก่อนอื่นค่ะนักเรียนสิ่งที่ครูจะให้นักเรียนจำต่อไปนี้นะคะ อันนี้ก็มีส่วนสำคัญอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าบางคนอาจจะจำมุมองศาไม่ได้หรือค่าของมุมพายนะคะ ในส่วนของมุมหลักๆเลยอยากให้นักเรียนจำก็คือค่าของไซน์กับค่าของคอสนะคะ เนื่องจากว่าอ่ะแกน x คือแกนของคอสแกน y คือแกนของไซน์และนะคะและมุม สามสิบ องศา สี่สิบห้า องศา หกสิบ องศานะคะ cos นะคะ cos หกสิบอ่ะ cos สามสิบ cos สามสิบคืออะไรคะ cos สามสิบก็คือ root สามส่วนสอง cos สี่สิบห้าคือ root สองส่วนสองและ cos หกสิบคือเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะอ่ะอันนี้คือค่าของ cos นะคะ ค่าของอ่าไซน์นะคะไซน์ก็คือแกน y ใช่ไหมคะไซน์หกสิบคือ root สามส่วนสองไซน์สี่สิบห้า root สองส่วนสองและก็นะคะ และก็ค่าของอ่ะไซน์นะคะสามสิบก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะคะอ่ะทีนี้นะคะนักเรียนนอกจากนักเรียนจะจำค่ามุมไซน์กับมุมคอสแล้วที่เป็นองศา นักเรียนต้องจำอันนี้ด้วยค่ะนักเรียนจำค่าพายด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเป็นค่าของไซน์สามสิบนะคะ มันก็คือมุมอะไรคะไซน์สามสิบไซน์สามสิบก็คือมุมอะไรคะนี่พายส่วนหกใช่ไหมคะ ถ้าไซน์สี่สิบห้าก็คือพายส่วนสี่ไซน์อ่าหกสิบก็คือพายส่วนสามอันนี้ค่ะนักเรียนที่ครูอยากให้นักเรียนจำก็คือจำค่าพายด้วยเนื่องจากว่าค่ามุมพายเป็นค่าของเฟสนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราหาค่าองศาได้ แล้วเขาให้เราหาเฟสเริ่มต้น นักเรียนก็จะสามารถที่จะตอบค่าเฟสเริ่มต้นได้นั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ โจทย์ข้อแรกค่ะนักเรียน วัตถุเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ มีแอมพลิจูดสามสิบเซนนะคะ มีคาบการเคลื่อนที่ก็คือสี่วินาที อัตราเร็วสูงสุดของการเคลื่อนที่มีค่าเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์ให้อะไรมาบ้างคะ แอมพลิจูดใช่ไหมคะ แอมพลิจูดก็คือ A นะคะสามสิบเซน เปลี่ยนเซนด้วยนะคะ เปลี่ยนหน่วยด้วยค่ะ มีคาบการเคลื่อนที่ก็คือสี่วิ คาบก็คือตัว T ใหญ่ค่ะ เขาให้หาอัตราเร็วสูงสุดค่ะนักเรียนก็คือ Vmax นั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถหาอัตราเร็วสูงสุดได้จากสมการนี้เลยค่ะ อัตราเร็วสูงสุดก็คือ Vmax เท่ากับนะคะ A omega ค่ะ A ให้มาแล้วเรียบร้อย โอเมก้ายังไม่ให้มานะคะ เราต้องไปหาค่าของโอเมก้าก่อนนะคะ โอเมก้าหาจากอะไร อ่ะ โอเมก้าหาได้จากนะคะ ซึ่งโจทย์กำหนด t t มาให้ก็คือคาบก็คือเท่าไหร่คะสี่วิ และก็แอมพลิจูดคือสามสิบเซนนะคะ หาโอเมก้าได้จากสมการนะคะ โอเมก้าเท่ากับสองพายส่วน t นะคะ t ของเรานะคะ t ของเราให้มาแล้วนะคะ นักเรียนสามารถแทนค่าได้เลยค่ะสองพายส่วน t เท่ากับสองพายส่วนสี่นะคะ เนื่องจากค่า t มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะสี่วิใช่ไหมคะ หารออกมาเบ็ดเสร็จนักเรียนจะได้ค่าโอเมก้าก็คือ ศูนย์จุดห้า พายนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้ถ้านักเรียนต้องการหา v v max อัตราเร็วสูงสุดนะคะ เราได้โอเมก้าเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เราก็แทนค่านะคะ แทนค่าลงในสมการได้เลยค่ะ อ่ะเราก็จะได้ Vmax เท่ากับนะคะ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม มาจากไหน ศูนย์จุดสาม มาจาก สามสิบ เซนค่ะนักเรียน สามสิบ เซนนะคะก็คือเซนติใช่ไหมคะนักเรียนก็เลื่อนไปกลายเป็น ศูนย์จุดสาม เลื่อนไปทศนิยมสองตำแหน่งนะคะเราก็จะได้ ศูนย์จุดสาม แล้วเราก็แทนค่าลงไปนะคะคูณด้วย ศูนย์จุดห้า พายมาจากโอเมก้าค่ะ มาจากโอเมก้านะคะ ศูนย์จุดห้า พายหลังจากที่คูณเสร็จนักเรียนจะได้คำตอบ Vmax อัตราเร็วสูงสุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า พาย นะคะ เมตรต่อวินาทีค่ะนี่คือคำตอบนะคะ อัตราเร็วสูงสุดของการเคลื่อนที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า พายเมตรต่อวินาทีนะคะอ่าโอเคค่ะข้อแรกผ่านไปนะคะ ก็ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและพอที่จะแทนค่าสมการลงได้ถูกต้องนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะนักเรียนวัตถุเคลื่อนที่นะคะ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายด้วยความถี่ค่ะโจทย์นี้นะคะเปลี่ยนเป็นความถี่ก่อนหน้านี้ก็คือคาบใช่ไหมคะโจทย์นี้ให้ความถี่มา f ค่ะ f เท่ากับสามสิบรอบต่อนาทีนักเรียนเห็นนาทีไหมคะ อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยนะคะมีขนาดการกระจัดสูงสุดยี่สิบเซน นะคะยี่สิบเซน ความเร่งสูงสุดของวัตถุนี้มีค่าเท่าไหร่ อ่ะ ความเร่งนะคะเขาถามหาก็คือ a max ใช่ไหมคะ a max เท่ากับ a omega กำลังสองโอเคค่ะนักเรียนอ่ะทีนี้โจทย์ให้อะไรมาสามสิบรอบต่อนาทีนะคะแล้วก็ให้ a ยี่สิบเซนเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะคะนักเรียนสามสิบรอบต่อนาทีอย่าลืมนะคะอ่ะเดี๋ยวครูพาเปลี่ยนในโจทย์เลยนะคะ หาโอเมก้าได้จากนะคะ โอเมก้าเรายังไม่ทราบเนื่องจากว่า a max ของเราก็คือ a โอเมก้ากำลังสองหาโอเมก้าตัวนี้ก่อน เนื่องจากโจทย์ให้ f มานักเรียนหาโอเมก้าได้จากโอเมก้าเท่ากับสองพาย f นะคะ โอเมก้าเท่ากับสองพาย f แทนค่าโอเมก้าเท่ากับสองพาย f เท่ากับสองพายนะคะ f ของเรา f ของเราก็คือสามสิบรอบต่อนาทีนักเรียนแทนเป็นสามสิบ นะคะส่วนนาทีหนึ่งนาทีมีค่าเท่ากับหกสิบวินะคะก็จะได้เป็นสามสิบส่วนด้วยหกสิบนะคะตัวนี้ตัดไปค่ะ อันนี้ตัดไปนะคะสาม หนึ่ง สาม สาม สองเป็นหกนะคะแล้วก็ตัดสองกับสองเพราะฉะนั้นค่าของโอเมก้าก็มีค่าเท่ากับพายเรเดียนต่อวินาทีนะคะโอเคค่ะเมื่อนักเรียนได้ค่าโอเมก้าเสร็จแล้วนะคะเราจะหาค่าความเร่งสูงสุดค่ะ ความเร่งสูงสุดก็คือ a max เท่ากับ A โอเมก้ากำลังสองใช่ไหมคะเขาให้แอมพลิจูดมาแล้วก็คือการกระจัดสูงสุด การกระจัดสูงสุดก็คือ ยี่สิบ เซนค่ะ ตัวนี้ก็คือแอมพลิจูดเราได้มาเรียบร้อยแล้ว นักเรียนแทนค่าลงไปเลยนะคะ เราจะได้ A max เท่ากับอ่ะ ศูนย์จุดสอง มาจากไหน ศูนย์จุดสอง มาจาก ยี่สิบ เซนค่ะ ยี่สิบ เซนก็คือเลื่อนทศนิยมไปสองตำแหน่งเนื่องจากเป็นเซนตินะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตรนะคะ อ่ะ ตัวนี้ค่ะนักเรียนนำมาแทนค่าได้เลยค่ะ แอมพลิจูดของเราก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตรนะคะ ส่วนโอเมก้ากำลังสองก็คือพาย พายหามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แทนค่าพายลงไปแล้วก็ยกกำลังสองนะคะ จากนั้นคูณกันเราจะได้ ศูนย์จุดสอง พายยกกำลังสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่าของความเร่งสูงสุด ตอบได้เลยค่ะนักเรียน ความเร่งสูงสุดก็คือ ศูนย์จุดสอง พายยกกำลังสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อที่สองผ่านไปนะคะ ในส่วนของข้อนี้นะคะ นักเรียนคงจะทำกันถูกนะคะ แล้วก็สามารถแทนค่าตัวแปรสมการได้อย่างถูกต้องนะคะ อย่าลืมนะคะที่สำคัญก็คือให้นักเรียนอ่านโจทย์วิเคราะห์โจทย์นะคะ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยด้วยนะคะ ในกรณีที่เขาให้หน่วยมาไม่ตรง หรือเขาอาจจะให้หน่วยมาเป็นนาทีเป็นชั่วโมง หรือเป็นเซนเป็นมิลนะคะ นักเรียนอย่าลืมในส่วนของตัวนี้ด้วย โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะคะ ข้อที่สามค่ะนักเรียน ในส่วนของข้อที่สามนะคะ อ่ะ ในส่วนของข้อที่สามนะคะ จงเขียนสมการการกระจัดที่เกิดขึ้นนะคะ กับเวลาของวัตถุติดปลายสปริงนะคะ เคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ตามตารางนะคะ ความถี่เชิงมุมเท่ากับโอเมก้าและแอมพลิจูดเท่ากับ A นะคะ ในโจทย์นะคะนักเรียน อ่ะ ในส่วนของโจทย์นะคะกอไก่นะคะ เขาให้เราดูจากการเคลื่อนที่ของวัตถุ แล้วก็ให้เติมค่าเฟสเริ่มต้น แล้วก็เขียนในรูปของสมการการกระจัดนะคะ ดูจากรูปแล้วนะคะกอไก่ก็คือที่เวลาเริ่มต้น t เท่ากับศูนย์นะคะ x เท่ากับศูนย์ซึ่งเคลื่อนที่นะคะ วัตถุเคลื่อนที่ไปด้านหน้าทำให้เกิดการเคลื่อนที่ x เท่ากับ a ส่วนสองอ่ะ เรามาดูสมการเริ่มต้นกันก่อนเลยค่ะ สมการเริ่มต้นนะคะ หาเฟสเริ่มต้นด้วยการแทนค่าในสมการ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกเฟสนี่คือสมการการกระจัดเริ่มต้นนะคะ เขาให้เราเขียนในรูปของการกระจัดอ่ะ เรามาดูค่ะ x ของเรานักเรียนเห็น x ไหมคะ x ของเราอยู่ในรูปอะไรคะ a ส่วนสองใช่ไหมคะ อ่ะ อย่าลืมแทนค่านะคะ จะได้ว่านะคะ เมื่อ t t ของเราก็คือศูนย์ใช่ไหมคะ การกระจัดเริ่มต้นของเรา x เท่ากับ a ส่วนสองโอเคค่ะ แทนในรูปสมการได้เลยนะคะ a ส่วนสองเท่ากับนะคะ a sin โอเมก้า t t ตัวนี้ค่ะนักเรียน t ตัวนี้นะคะ t ตัวนี้ก็คือศูนย์นะคะ นี่คือค่า t นะคะ บวกด้วยเศษค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนเมื่อ a นะคะ a กับ a ตัวนี้ตัดได้เลยค่ะนะคะ ตัด a ออกไปนะคะ a หาร a sin โอเมก้าคูณศูนย์ตัวนี้คูณกระจาย sin เข้าไปนะคะ ก็จะได้ค่าศูนย์จากนั้นก็คูณ sin เข้าไปหาค่าของเฟสนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสองเท่ากับไซน์เฟสนะคะ เพราะฉะนั้นไซน์เฟสตัวนี้ค่ะ ค่าของเฟสเริ่มต้นคืออะไรไซน์อะไรได้หนึ่งส่วนสองคะไซน์อะไรคะไซน์สามสิบใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะได้ไซน์สามสิบเท่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ จะได้ว่าเฟสนะคะ เฟสสามสิบองศาเนี่ยคือมุมอะไรจำที่ครูให้นักเรียนดูมุมองศาได้ไหมคะ ที่มันจะมีค่าพายพายส่วนหกพายส่วนสี่พายส่วนสามพายส่วนสองนะคะ ค่าพายตรงนั้นแหละค่ะนักเรียนที่ครูให้นักเรียนดูเพื่อที่จะให้นักเรียนนำมาเติมค่าของเฟสนะคะอ่ะโอเคค่ะนักเรียนเฟสเท่ากับสามสิบองศาก็คือพายส่วนหกนะคะ นักเรียนสามารถเติมลงไปได้เลยค่ะ เราจะได้เฟสเริ่มต้นก็คือกอไก่นะคะพายส่วนหกจากนั้นเขียนสมการค่ะนักเรียนเขียนง่ายมากเลยค่ะ นักเรียนนำค่าเฟสที่ได้ตรงนี้ค่ะนำมาแทนค่าในเฟสตรงนี้ได้เลยนะคะนำมาเขียนลงในค่าของเฟสเราก็จะได้สมการการกระจัดค่ะ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกพายส่วนหกนะคะ นี่คือคำตอบของข้อกอไก่นะคะ ในส่วนข้อข้อขอไข่ทำเหมือนกันค่ะนักเรียน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อขอไข่นะคะ ขอไข่ค่ะ x นะคะ จากตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์เมื่อเราปล่อยรถนะคะ วัตถุก็จะทำให้เกิดการหดเข้านะคะ เมื่อเราปล่อยสปริงนะคะ ก็เลยทำให้ x เท่ากับลบ a ตำแหน่ง x เท่ากับลบลบ a นะคะอ่ะจากสมการของการกระจัดนะคะ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกเฟสนักเรียนแทนลงไปเลยค่ะ ขอไข่นะคะ จากตารางเมื่อ t เท่ากับศูนย์การกระจัดก็คือ x เท่ากับลบ a แทน x ลบ a นะคะ แทน x ลบ a จะได้ลบ a เท่ากับ a sin โอเมก้าศูนย์บวกเศษเหมือนเดิมค่ะนักเรียน ตัวนี้ตัดได้เลยค่ะ ตัดได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะได้ค่าของ อ่า a หาร a เสร็จก็จะเหลือลบหนึ่งนะคะ ในส่วนของไซน์เฟสตัวนี้เนื่องจากว่าไซน์คูณเข้ากับโอเมก้าศูนย์ตัวนี้ได้ศูนย์นะคะ ซึ่งไซน์คูณเฟสก็ได้ไซน์เฟสนะคะ อ่ะไซน์อะไรได้ลบหนึ่ง นักเรียนต้องย้อนไปดูมุมที่มันเป็นมุมลบหนึ่งอะค่ะไซน์ลบหนึ่งนั่นคือไซน์ที่มีค่าเฟสกี่องศา และมีค่าพายเท่าไหร่ ในตารางวงกลมก่อนหน้านี้ที่นักเรียน ดูกับครูนะคะ เราจะได้ค่าไซน์เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบองศาใช่ไหมคะก็คือลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเฟสสองร้อยเจ็ดสิบของของเราก็คือสามพายส่วนสองนะคะนักเรียนก็เอาคำตอบตรงนี้ค่ะสามพายส่วนสองมาเติมได้เลยค่ะเฟสเริ่มต้นและนักเรียนก็จะได้สมการการกระจัดนะคะ สมการการกระจัดนะคะในส่วนของช่องนี้ก็คือให้นักเรียนนำค่า เฟสสามพายส่วนสองมาเติมในนี้เลยค่ะเติมในตรงนี้ เราก็จะได้สมการการกระจัดเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกสามพายส่วนสองนั่นเองค่ะโอเคค่ะในส่วนของข้อขอไข่นะคะนักเรียนก็คงจะสามารถทำได้แล้วก็แทนค่าตัวสมการได้ถูกต้องนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อในข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะรถทดลองติดอยู่กับปลายสปริงข้างหนึ่งอ่านักเรียนดูที่รูปภาพนะคะจากนั้นตึงปลายอีกข้างหนึ่งของสปริงไว้ดังรูปนะคะถ้ารถเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายโดยแอมพลิจูดอ่าโจทย์ให้อะไรมา ให้แอมพลิจูดมา ศูนย์จุดสี่ เมตร A อ่านไปเจออะไรนักเรียนเขียนไว้ก่อนเลยนะคะและอัตราเร็วสูงสุดเป็นอัตราเร็วสูงสุดก็คือ v v max ใช่ไหมคะ v max ในเวลาสิบวินาทีรถวิ่งกลับไปกลับมาได้กี่รอบอ่ะสิบวิจะได้กี่รอบเรามาคำนวณในวิแรกก่อนนะคะก็คือวินาทีแรกเนี่ยหนึ่งวิมันได้เท่าไหร่นะคะโดยเราสามารถตอบในรูปของค่าติดพายได้เลยนะคะอ่ะ จากโจทย์นะคะ v max เท่ากับโอเมก้า a โอเคค่ะ ทีนี้ในส่วนของเราจะหาจำนวนรอบเนี่ยเราต้องรู้ค่าของ f ใช่ไหมคะเราต้องรู้ค่าของ f ตัวนี้เพราะฉะนั้น เราต้องหา f ก่อนโดย v max โจทย์ให้มาเรียบร้อยสอง พาย f คูณ a สอง พาย f เกิดจากโอเมก้าค่ะ โอเมก้าคือสอง พาย f นะคะอ่ะเราก็จะแทนค่า แทนค่าในสมการนะคะ v max ของเราก็คือสองเมตรต่อวินาทีนะคะ โอเมก้าคือสอง พาย f สอง พาย f แล้วก็ a amplitude amplitude คือ ศูนย์จุดสี่ เมตรนะคะ อ่ะจากนั้นค่ะนักเรียนย้ายข้าง amplitude นะคะ นักเรียนย้ายข้าง amplitude แอมพลิจูดของนักเรียนก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะคะ ย้ายจากคูณย้ายไปหาร แล้วก็สอง สองคูณก็ย้ายไปหารนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ค่า f ออกมานะคะ สองจุดห้า ส่วนพายนะคะ นี่คือวินาทีหนึ่งนะคะ หนึ่งวิเราได้ สองจุดห้า ส่วนพาย และถ้าสิบวิล่ะ เรารถจะวิ่งกลับไปกลับมาได้กี่รอบนะคะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้นะคะนักเรียน ในเวลาหนึ่งวิรถเคลื่อนที่ได้เท่ากับ สองจุดห้า ส่วนพายรอบ ในเวลาสิบวิรถเคลื่อนที่ได้เท่ากับ อ่ะ ก็สอง อ่า สิบวิใช่ไหมคะ ก็ย้ายขึ้นไปคูณ สองจุดห้า ส่วนพาย ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วนพายรอบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของข้อนี้ รถเคลื่อนที่กลับไปมานะคะ ในเวลา สิบ วินาที รถจะวิ่งได้นะคะ ยี่สิบห้า ส่วนพายรอบนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของข้อสี่ก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันในตรงไหน ให้นักเรียนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และก็ทำความเข้าใจกับตัวสมการ แล้วก็วิเคราะห์โจทย์สมการนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วในคลิปของการตะลุยโจทย์นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาอะไรเกี่ยวกับอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะคะ ในคลิปหน้า แต่เนื้อหานะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ครูก็สวัสดีค่ะ